บทที่ 275 ความกล้าหาญอันยิ่งใหญ่ หยูรันรันหลานเทียนเทียนและลีรันกำลังคุยกัน เมื่อเสียงของเหวินตู้เอ๋อดังขึ้นในทันใด หยูรันรันเงยหน้าขึ้นมอง และดวงตาของเธอก็บังเอิญชนกับดวงตาที่มืดมนและไม่มีก้นบึ้งของฟู่จิงเฉิน หยูรันรันเลิกคิ้วของเธอและในวินาทีต่อมาเธอก็มองออกไป เขาหันสายตาเล็กน้อยแล้วมองไปที่ผู้หญิงที่อยู่ถัดจากฟู่จิงเฉิน ความเยือกเย็นระหว่างคิ้วของเขาควบแน่นทันที เฮ้นี่คือสิ่งที่ผู้ช่วยพิเศษหลี่พูด สิ่งสำคัญ หลานเทียนเทียนลดเสียงของเขาลง และพูดด้วยเสียงที่มีเพียง3คนเท่านั้นที่ได้ยินได้ชัดเจน หลี่รันก้มศีรษะลงด้วยความรู้สึกผิด จบแล้วคุณหยูเห็นแล้ว เมื่อฟู่จิงเฉินเห็นหยูรันรันมองไปทางอื่น ดวงตาของเขาก็เข้มขึ้นและคิ้วของเขาก็ย่น พวกคุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับมิสเตอร์ฟู่หรือเปล่า ก่อนที่หยูรันรันและหลานเทียนเทียนจะพูดอะไร เหวินตู้เอ๋อก็เดินขึ้นไปอย่างสง่างามแล้ว อาใช่ หลานเทียนเทียนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและสบตากับเหวินตู้เอ๋อ รูปลักษณ์ที่เฉียบคมซึ่งมีเพียงผู้หญิงเท่านั้น ที่สามารถเข้าใจได้หมุนเวียนระหว่างทั้งสอง อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเหวินตู้เอ๋อก็ริเริ่มที่จะมองไปทางอื่น และพูดกับหยูรันรันด้วยรอยยิ้มว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริง ทำไมเราไม่นัดกินข้าวกลางวันด้วยกันล่ะ มันบังเอิญจนฉันอยากเลี้ยงคุณฟู่เป็นมื้อเที่ยงตอนเที่ยง ถ้าไม่รังเกียจก็มารวมกันได้ หลานเทียนเทียนตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าเขาจะเลี้ยงอาหารเย็นตอนเที่ยง คนนี้เป็นใคร คุณสามารถเชิญมิสเตอร์ฟู่ได้จริงหรือ ไม่แค่ทำเป็นมื้อกลางวันง่ายๆฉันไม่ชอบคนเยอะ ฟู่จิงเฉินค่อยๆมองออกไปเงียบไปครู่หนึ่งและพูดเบาๆ เหวินตู้เอ๋อพยักหน้าทันทีและพูดด้วยรอยยิ้มอันแสนหวาน ในเมื่อมิสเตอร์ฟู่ไม่ชอบ งั้นเราสองคนก็จะไปกินด้วยกัน เมื่อพูดเช่นนั้นเขาก็ติดตามฟู่จิงเฉินและจากไป หลานเทียนเทียนเลิกคิ้วแล้วจับแขนของหยูรันรัน ไปกันเถอะเที่ยงแล้วไปกินข้าวด้วย ลี่รันอยู่ข้างหลังและถอนหายใจด้วยความโล่งอก ใครจะรู้หลานเทียนเทียนเพียงไม่กี่ก้าวแล้วหันไปมองหลี่รัน ผู้ช่วยหลี่ ลี่รันหันกลับไปมองที่หลานเทียนเทียน ตอนเที่ยงฉันกับรันรันจะไปกินข้าวคุณไปด้วยกันไหม รูปลักษณ์ของหลานเทียนเทียนนั้นมีความงามที่เยือกเย็น และดูเหมือนว่าเธอจะมีรัศมีที่เยือกเย็นอยู่ทั่วร่างกายของเธอ เมื่อเปรียบเทียบกับความงามและความเยือกเย็นอันน่าทึ่งของหยูรันรัน เธอก็เหมือนดอกพลัมที่เยือกเย็นและเย่อหยิ่งมากกว่า หากคุณสัมผัสกับเธอ คุณจะโดนอาการบวมเป็นน้ำเหลืองหากไม่ระวัง โดยเฉพาะเมื่อเธอโกรธจากคำพูดเหล่านั้นเมื่อกี้ น้ำเสียงของหลานเทียนเทียนดูเย็นชาเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด ลีรันไม่รู้ว่าถ้าเขากล้ากินข้าวกับหลานเทียนเทียนและคุณอยู่จริงๆไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่หลานเทียนเทียนจะทำกับเขา และกินข้าวกับคู่หมั้นของ CEO จริงๆ CEO ก็ไม่สามารถละเว้นเขาได้ คุณหลานคุณกับคุณอยู่ไปกินข้าวก่อนเที่ยงเถอะฉันยังไม่หิว หลานเทียนเทียนเลิกคิ้วและพยักหน้า ฉันยังไม่หิว ถ้าอย่างนั้นผู้ช่วยหลี่เราไปก่อนนะ เฮ้ดีดี หลี่รันตอบอย่างกระตือรือร้น เมื่อเห็นหลานเทียนเทียนและอยู่รันรันจากไป ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก กลับถึงออฟฟิศแล้วเขาจะไปหาประธานทีหลัง กินข้าวเย็นกับนางสาวเหวินแล้วเราต้องไม่ให้คุณอยู่และคนอื่นๆรู้ เฮ้การเป็นผู้ช่วยพิเศษของ CEO นั้นยากจริงๆอีกด้านหนึ่ง หลานเทียนเทียนพาอยู่รันรันไปที่ชั้นล่างของบริษัท จากนั้นเดินไปจนถึงลานจอดรถ จากนั้นเขาก็กดปุ่มรถแล้วไฟกระพริบของรถก็กระพริบ ไปกันเถอะขึ้นรถ อยู่รันรันตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เราจะไปไหน หลานเทียนเทียนเปิดที่นั่งคนขับแล้วเอียงหัว ไปกินข้าวกันเถอะ อยู่รันรันเปิดประตูและเข้าไปในที่นั่งผู้โดยสาร ขับรถออกไปกินข้าวกันเถอะ ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติเราไม่กินข้าวข้างล่างเฉยๆหรอกเหรอ อยู่รันรันมองไปด้านข้างที่หลานเทียนเทียน แต่หลานเทียนเทียนยิ้มอย่างลึกลับ วันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน ฉันสัมผัสได้ถึงพิธีกรรม อยู่รันรันสับสนเล็กน้อย โอเคยังไงซะคุณแค่ต้องรู้ว่ามื้อเที่ยงวันนี้จะต้องวิเศษมาก บนท้องถนนมาเซราสีแดงกำลังขับด้วยความเร็วสูง เครื่องยนต์คำรามและรูปลักษณ์ที่เท่สุดๆทำให้คนเดินถนนหลายคนหยุดและมองดู ไม่นานรถก็มาถึงทางเข้าโรงแรม พนักงานเสิร์ฟก้าวไปข้างหน้าด้วยความเคารพและเปิดประตูรถให้ทั้งสองคน ขอโทษครับนี่คือคุณหลานใช่ไหม หลานเทียนเทียนส่ายผมยาวของเธอ สวมแว่นกันแดดแล้วจับแขนของหยูรันรันและพยักหน้าไปทางบริกร ใช่ เอาล่ะคุณหลานห้องที่คุณจองไว้ก่อนหน้านี้อยู่บนชั้น3ฉันจะพาคุณขึ้นไป หยูรันรันมองไปรอบๆลดศีรษะลงแล้วกระซิบกับหลานเทียนเทียน คุณจองห้องส่วนตัวไว้หรือเปล่า หลานเทียนเทียนกระพริบตาและยิ้มให้เธอ รันรันที่รักของฉันคุณฉลาดมาก คุณต้องเดาความตั้งใจของฉันได้ใช่ไหม เมื่อพูดเช่นนั้นเธอก็เดินไปข้างหน้าและเปิดประตูห้องอาหารส่วนตัว ในขณะนั้นทุกคนในห้องอาหารส่วนตัวก็ยกแว่นตาขึ้นแล้วยิ้มให้หยูรันรัน สวัสดีผู้อำนวยการหยู โดยเฉพาะเหลียนเหวินสู้ที่ยืนตรงพร้อมกับแก้วไวน์ในมือแล้วเดินไปที่หยูรันรัน ผู้อำนวยการหยู ในที่สุดคุณก็มาถึงแล้ว หยูรันรันตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง หัวหน้าบริษัทคุณ ผู้อำนวยการอยู่พูดแบบนั้นแล้วฉันต้องขอบคุณ หากคุณไม่พยักหน้าในเวลานั้น ฉันคงไม่สามารถเข้าร่วมทีมที่มีบรรยากาศดีเช่นนี้ และช่วยให้อาชีพของฉันก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ เมิงชีหลานก็ยืนขึ้นถือแก้วไวน์และชี้นิ้วไปที่หยูรันรัน ไม่เป็นไรคุณเหมิงคุณเก่งพอตัวแล้ว ฉันแค่คนเดียวที่ค้นพบม้าเปื้อนเลือดครั้งหนึ่ง หยูรันรันม้วนริมฝีปากของเธอแล้วพูดเบาๆ เอาล่ะผู้อำนวยการอยู่ของฉันโปรดอย่าถ่อมตัวอีกต่อไป หลานเทียนเทียนดึงหยูรันรันให้นั่งลง อาหารวันนี้เตรียมไว้สำหรับคุณโดยเฉพาะ สำหรับฉันเหรอ หยูรันรันตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ใช่ถ้าไม่ใช่เพราะคุณผู้อำนวยการอยู่ที่ต่อสู้กับความคิดเห็นของทุกคน และยกเลิกสัญญากับหยานโหรรันจึงทำให้ภาระงานของพวกเราทุกคนง่ายขึ้น เราอาจจะหาพรีเซนเตอร์ที่ดีเช่นคุณเหมิงไม่ได้เร็ว มีคนสะท้อน ถูกต้องแล้วผู้อำนวยการอยู่ คุณพาพวกเรามาจนถึงจุดที่เราอยู่ตอนนี้แล้ว ไม่ใช่แค่ครั้งนี้แต่ยังนับครั้งไม่ถ้วนในอดีต คุณได้นำเราผ่านความยากลำบากมากมาย ดังนั้นมื้อเย็นนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆน้อยๆของความคิดของเรา ฉันหวังว่าผู้อำนวยการอยู่จะชอบมัน หลงหงหยุนกล่าวด้วยรอยยิ้ม รันรันเห็นไหมว่าทุกคนในแผนกปฏิบัติการสนับสนุนคุณมาก หลานเทียนเทียนจับมือของหยูรันรันแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม หยูรันรันตกตะลึงแต่มีความอบอุ่นในใจของเธอที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเหมือนกับพลังที่ล้อมรอบหยูรันรันทันที ทำให้เธอมีความกล้าหาญอย่างมาก บทที่ 276 การสมรู้ร่วมคิด ขอบคุณ นี่คือความคิดที่จริงใจที่สุดของหยูรันรัน อ้อไม่เป็นไรพวกเราทุกคนก็เป็นคนของเราเอง เอาหน้ามาเลยผู้อำนวยการอยู่นั่งลงเร็วเข้า เรามาดูกันว่าคุณต้องการสั่งอะไรอีกไหม แค่สั่งอะไรก็ได้ที่คุณต้องการวันนี้พวกเราพร้อมแล้ว อีกด้านหนึ่ง มีรถโรลส์รอยจอดอยู่หน้าโรงแรมด้วย คนที่ลงมาคือเหวินตู้เอ๋อฟู่จิงเฉินและหลี่หรันก็ติดตามเขาไป คุณสามคนคุณเหวินเป็นคนจองห้องส่วนตัวเหรอ เหวินตู้เอ๋อยิ้มหวาน ใช่ เอาละทั้งสามคนกรุณามากับฉันด้วย เมื่อเข้าไปในห้องส่วนตัว เหวินตู้เอ๋อได้ริเริ่มยื่นเมนูให้ฟู่จิงเฉิน คุณฟู่กรุณาสั่งก่อน ฟู่จิงเฉินนำเมนูมาและพูดว่า และพวกนี้โปรดเสิร์ฟทั้งหมดให้ฉันด้วย บริกรที่ปฏิบัติตามคำสั่งก็เข้ามาดูและหายใจเข้าลึกๆเหล่านี้คืออาหารราคาแพงในร้านอาหารของพวกเขา ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเลยจานนี้อย่างเดียวราคา 88,000 คนดีถ้าสั่งแบบนี้มื้อนี้ราคาไม่ต่ำกว่า 800,000 ถ้าไม่ถึงล้าน ท่านแน่ใจหรือว่าต้องการสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความพิเศษของโรงแรมของคุณเหรอ ทำไมคุณสามารถดูได้แต่อาหารเหล่านี้แต่สั่งไม่ได้ มันไม่ใช่ พนักงานเสิร์ฟหรี่ตาลงและจดบันทึกบนกระดานอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเห็นสิ่งนี้เหวินตู้เอ๋อขมวดคิ้วและเดินเข้ามา คุณฟู่มีอะไรผิดปกติ ไม่เป็นไรที่จะไม่มอง แต่เมื่อเขาเข้ามาใกล้และเห็นอาหารฟู่จิงเฉินสั่งด้วยแท็บเล็ตอิเล็กทรอนิกส์ของเขา ใบหน้าของเหวินตู้เอ๋อก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวทันที ยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังแพงมากอีกด้วย มันไม่แพง ดังนั้นฉันจะไม่สั่งมันด้วยซ้ำ เหวินตู้เอ๋อจ้องไปที่แท็บเล็ตฟันกรามหลังของเธอเกือบจะแตกสลาย ลีรันที่อยู่ด้านข้างมองเห็นฉากนี้โดยธรรมชาติ เขาลดสายตาลงและไม่พูดอะไร อย่างไรก็ตามมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา คุณคิดว่าการวิ่งไปหา CEO และบ่นกับ CEO จะสามารถช่วยรักษาการสูญเสียการรับรองของหยานโหรรันได้หรือไม่ น่าเสียดายที่ท่านประธานรู้เคล็ดลับของคุณแล้ว คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ในใจของคุณเอง คุณเหวินดูสิคุณต้องการอะไรอีก หลังจากที่ฟู่จิงเฉินสั่งอาหารเสร็จแล้วเขาก็ยื่นเมนูให้ ใบหน้าของเหวินตู้เอ๋อแข็งทื่อ และเธอก็ดึงริมฝีปากของเธอด้วยรอยยิ้ม คุณฟู่ฉันคิดว่าเพียงพอแล้วใช่ไหม นั่นสินะ ฟู่จิงเฉินพูดแล้วยื่นแท็บเล็ตให้บริกรที่อยู่ด้านข้าง พนักงานเสิร์ฟรับมันด้วยความเคารพอย่างสูง หลังจากเป็นพนักงานเสิร์ฟมาหลายปี เขาไม่เคยรู้สึกว่าแท็บเล็ตในมือของเขาหนักและแพงขนาดนี้มาก่อน มื้อละล้านเล็กๆ ใครสามารถจ่ายสิ่งนี้ได้บ้าง แย่จังเลย เหวินตู้เอ๋อมองไปที่เมนูที่พนักงานเสิร์ฟเอาไปและระงับการกระตุกที่มุมปากของเธอ ระงับความโกรธในใจและบอกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการรักษาสิทธิการจัดการบริษัทของซือเหวินเซี่ยในประเทศ หากเทพเจ้าแห่งโรคระบาดนี้โกรธเขาอาจทำอย่างอื่น เหวินตู้เอ๋อหายใจเข้าลึกๆและระงับอารมณ์ของเธอ ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธออีกครั้ง เธอเผชิญหน้ากับฟู่จิงเฉินและพูดว่า เอาละโอเคคุณฟู่เพียงแค่ตัดสินใจของคุณ คือว่าจู่ๆฉันก็รู้สึกไม่สบายท้องฉันจะไปเข้าห้องน้ำ ฟู่จิงเฉินพยักหน้าดวงตาของเขาเป็นประกาย ตกลง เหวินตู้เอ๋อยิ้มอย่างไม่เต็มใจลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกไป ฟู่จิงเฉินนั่งสักพักแล้วมองไปด้านข้างที่หลี่หรัน เมื่อมองเพียงครั้งเดียวหลี่หรันก็เข้าใจทันที ดังนั้นเขาจึงโน้มตัวไปอย่างรวดเร็ว คุณฟู่คุณมีคำแนะนำอะไรบ้าง ไปห้องน้ำกับฉัน คุณฟู่คุณท้องก็ไม่สบายเหมือนกันเหรอ ฟู่จิงเฉินจ้องมองเขาและหลี่หรันก็เงียบไป จากนั้นเขาก็เดินตามฟู่จิงเฉินไปที่ห้องน้ำ หลังจากที่เหวินตู้เอ๋อเข้าไปในห้องน้ำหญิงตลอดทางเธอก็กดโทรศัพท์ เฮแจ้งคุณซือและบอกว่าฉันสงสัยว่าตระกูลฟู่รู้แผนของเธอแล้ว เป็นไปได้มากว่ามีคนจากตระกูลฟู่อยู่ในบริษัท เอาล่ะฉันกำลังกินข้าวเย็นกับคุณฟู่อยู่ กรุณาบอกคำพูดเหล่านี้ให้คุณซือทราบก่อน ฉันจะอธิบายให้เธอฟังด้วยตัวเองเมื่อฉันกลับมา หลังจากวางสายโทรศัพท์แล้ว เหวินตู้เอ๋อก็เดินออกไปเดินไปที่อ่างและล้างมือ จากนั้นเช็ดด้วยผ้ากระดาษด้านข้าง ขณะที่เธอกำลังจะเดินออกไป เธอก็ได้ยินเสียงน้ำไหลออกมาจากด้านหลังเธอ และจากนั้นก็มีเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยดังมาถึงหูของเหวินตู้เอ๋อ คุณเหวินช่างบังเอิญจริงๆ เสียงต่ำและแหบแห้งดังขึ้น เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเสียงที่จะดึงดูดคนจนตาย แต่เมื่อมันกระทบหูของเหวินตู้เอ๋อก็เหมือนกับยมทูตที่กระตุ้นให้เธอตาย เหวินตู้เอ๋อแข็งตัวยืนตัวตรงช้าๆจากนั้นหันกลับมา และเห็นฟู่จิงเฉินและหลี่หรันปรากฏตัวอยู่ข้างหลังเธอณจุดหนึ่ง แต่ฟู่จิงเฉินดูไม่ใส่ใจ เขาเดินไปที่อ่างล้างมือจากนั้นหยิบกระดาษทิชชู่ออกมาเช็ดอย่างหรูหรา จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและมองไปที่เหวินตู้เอ๋อ การมองหน้ากันในขณะนั้น ก็เหมือนกับจักรพรรดิผู้สูงสุดมองมดบนพื้นด้วยความรังเกียจ เป็นครั้งแรกที่เหวินตู้เอ๋อประสบกับความกลัวที่แท้จริง ในห้องของหยูรันรัน สักพักทุกคนก็อิ่มกันเต็มที่ทุกคนมีความสุขมากในระหว่างมื้อนี้ โดยเฉพาะหยูรันรันตั้งแต่เริ่มรับประทานอาหารเย็นจนถึงตอนนี้ เธอเห็นได้ว่าทุกคนในทีมใหญ่ของแผนกปฏิบัติการมีความสุข ไม่มีกลอุบายของกลุ่มและไม่มีการแข่งขัน ทุกคนสนุกสนานและเอาใจใส่มาก นี่คือสภาพดั้งเดิมและอุดมคติของเธอและตอนนี้ก็ถึงแล้ว เธอโล่งใจ ตอนนี้ที่โต๊ะอาหารเย็นเธอมีความสุขและดื่มไวน์หยูรันรันรู้สึกถึงความร้อนบนใบหน้าของเธอ เธอจึงลุกขึ้นยืนและต้องการเปิดประตูแล้วไปห้องน้ำ ผลก็คือดูเหมือนว่าเพราะการดื่มไวน์แดง มือของเธอจึงอ่อนแรงและประตูก็ไม่เปิดแม้จะกดไปหลายครั้งก็ตาม ทันใดนั้นในขณะนี้มีมือใหญ่ผลักประตูให้เปิดออก และมีลมเย็นพัดมาบนใบหน้าของหยูรันรัน หยูรันรันตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นมองย้อนกลับไปและพบว่าคือหลงหงหยุน หลงหงหยุนถือประตูด้วยมือเดียว เนื่องจากความสูงของเขาเขาจึงสูงกว่าหยูรันรันครึ่งหัว เพียงลดสายตาลงและมองไปที่หยูรันรันสำหรับบุคคลภายนอก ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงความรู้สึกผ่อนคลายที่อธิบายไม่ได้ ผู้อำนวยการอยู่คุณโอเคไหม หลงหงหยุนต้องการยื่นมือออกไปช่วยเธอ แต่หยูรันรันหลีกเลี่ยงเขาโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ เธอส่ายหัว ฉันสบายดี จากนั้นหลงหงหยุนก็เปิดประตูแล้วเดินออกไป แต่เมื่อเธอกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำเธอได้ยินเสียงที่คุ้นเคย คุณเหวินถ้าฉันเดาถูกคุณน่าจะโทรไปหาซือเหวินเซี่ยใช่ไหม หยูรันรันขมวดคิ้วเสียงนี้ บทที่277ความกล้าหาญและกลยุทธ์ เมื่อเธอเดินไปที่ประตูห้องน้ำ เธอเห็นฟู่จิงเฉินวางมือข้างหนึ่งไว้บนอ่างล้างมือ และร่างกายของเขาก็อยู่ใกล้กับเหวินตู้เอ๋อมาก ท่าทางของเขาดูเหมือนจะอยู่ข้างหูเธอและกำลังพูดอะไรบางอย่าง หยูรันรันกำหมัดของเธอโดยไม่รู้ตัวและดวงตาของเธอก็เย็นชาในทันที เมื่อเห็นหยูรันรันหยุดก้าวไปข้างหน้าหลงหงหยุนก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ผู้อำนวยการอยู่คุณเป็นอะไรไป เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามที่เย็นชาของฟู่จิงเฉินและเหวินตู้เอ๋อก็ตื่นตระหนก เมื่อเธอไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เธอก็ได้ยินเสียงของหลงหงหยุนและรีบเดินจากไป ฟู่จิงเฉินได้ยินเสียงนั้นอย่างเป็นธรรมชาติและเขาก็ขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมอง และดวงตาที่เย็นชาเหล่านั้นก็ปะทะกับดวงตาที่เย็นชาของหยูรันรัน ความหนาวเย็นในดวงตาเหล่านั้นทำให้หัวใจของฟู่จิงเฉินเต้นรัว ทำไมเธอถึงมาที่นี่ ด้วยความสงสัยเขาจึงเบนสายตาเล็กน้อยแล้วมองไปที่ชายที่อยู่ข้างๆหยูรันรัน หลงหงหยุน ปรากฏว่ามิสเตอร์ฟู่ก็อยู่ที่นี่ด้วย สวัสดีครับคุณฟู่ หลงหงหยุนพูดอย่างใจเย็น หยูรันรันมองไปที่เหวินตู้เอ๋อข้างๆด้วยความสงสัย และอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้จางๆแวบขึ้นมาในดวงตาของเธอ เธอเงยหน้าขึ้นมองฟู่จิงเฉินอีกครั้งเพียงเพื่อเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น ราวกับว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลยด้วยสีหน้าไม่แยแส เขาก็มองดูเธอเช่นกันแต่ดวงตาของเขามีความเย็นชา กลายเป็นคุณอยู่ช่างบังเอิญจริงๆ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเราจะถูกลิขิตมาขนาดนี้ เราพบกันที่บริษัทเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะได้พบกันที่นี่อีก เหวินตู้เอ๋อเริ่มพูด คุณมาที่นี่เพื่อทานอาหารเย็นกับแฟนของคุณหรือเปล่า เหวินตู้เอ๋อมองไปที่หยูรันรันและยิ้มและในขณะที่เธอพูด เธอก็เดินเข้าไปใกล้ฟู่จิงเฉินเพียงไม่กี่ก้าวหยูรันรันเฝ้าดูขณะที่เหวินตู้เอ๋อรู้สึกนุ่มนวลอย่างภาคภูมิใจแต่แขนของฟู่จิงเฉิน จู่ๆคิ้วของเธอก็เลิกขึ้นไฟที่โหมกระหน่ำลุกขึ้นในใจของเธอ และใบหน้าของเธอก็เย็นชาทันที เธอจ้องมองที่ฟู่จิงเฉินด้วยสายตาที่เย็นชา และรัศมีเย็นก็ค่อยๆลอยออกมาจากร่างกายของเธอ โอ้ผู้อำนวยการอยู่และฉันเป็นเพื่อนกัน เรามาที่นี่ตอนเที่ยงแค่กินข้าวด้วยกัน หลงหงหยุนใช้ความคิดริเริ่มในการอธิบาย ดวงตาของเหวินตู้เอ๋อเป็นประกายด้วยความเข้าใจ นั่นสินะ ฉันได้ยินมานานแล้วว่า ผู้อำนวยการอยู่ของหลงเถิงมีความสามารถที่โดดเด่นและสวยงามมาก ฉันไม่คิดว่าเขาจะมีคนสนิทที่หล่อขนาดนี้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้คิ้วของฟู่จิงเฉินก็ขมวดคิ้วอย่างมองไม่เห็น และดวงตาสีเข้มของเขาก็จ้องมองไปที่หยูรันรันและหลงหงหยุนที่ยืนเคียงข้างกัน ออร่าเย็นอันน่าทึ่งถูกชะล้างออกไปจากร่างกายของเขา ห้องน้ำเริ่มตกอยู่ในบรรยากาศที่เงียบสงบโดยไม่มีเหตุผล ผู้อำนวยการอยู่คุณรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า ไปเร็วฉันจะรอคุณอยู่ที่ประตู ทันใดนั้นหลงหงหยุนก็ริเริ่มพูดออกมา หยูรันรันพยักหน้าและเดินไปที่ห้องน้ำ เมื่อเห็นหยูรันรันจากไปเหวินตู้เอ๋อก็ยิ้มหวานให้ฟู่จิงเฉิน คุณฟู่ไปกันเถอะ ฟู่จิงเฉินยังไม่ได้มองเหวินตู้เอ๋อด้วยซ้ำ แต่หลังจากที่เหวินตู้เอ๋อพูดคำเหล่านี้เขาก็ยกขาขึ้นแล้วเดินจากไป เหวินตู้เอ๋อพยักหน้าอย่างสุภาพต่อหลงหงหยุนยิ้มเล็กน้อยแล้วติดตามฟู่จิงเฉินออกไป ในไม่ช้าหยูรันรันก็เดินออกไปด้วยสีหน้าของเธอดูไม่ดีมากอย่างเห็นได้ชัด ผู้อำนวยการหยู หลงหงหยุนพิงประตูแล้วรอเธอ ไปกันเถอะ เมื่อหยูรันรันกลับมาที่ห้องทุกคนแทบจะกินหมดแล้ว และอีกไม่นานก็ถึงเวลาต้องไปทำงานในช่วงบ่าย หลานเทียนเทียนจึงจัดทุกคนให้เก็บข้าวของและออกไปแล้ว หยูรันรันให้คำแนะนำเล็กน้อยแล้วเดินตามลงไปชั้นล่าง เมื่อออกจากโรงแรมหยูรันรันก็เห็นโรลส์รอยที่คุ้นเคยจอดอยู่หน้าโรงแรม เธอตกตะลึงเมื่อเห็นฟู่จิงเฉินและเหวินตู้เอ๋อเดินออกไปด้วยกัน และเหวินตู้เอ๋อก็นั่งอยู่ในที่นั่งผู้โดยสารของฟู่จิงเฉินภายใต้การแนะนำของหลี่หรัน ความสงบของเหวินตู้เอ๋อและปล่อยให้ธรรมชาติดูเหมือนหนามทิ่มในใจของหยูรันรัน รันรันเจ้ากำลังดูอะไรอยู่ ไปกันเถอะขึ้นรถ หลานเทียนเทียนเรียกหยูรันรันจากด้านข้าง อย่างไรก็ตามหยูรันรันกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้งและดูผิดหวังเล็กน้อย มีอะไรผิดปกติเหรอ หยูรันรันส่ายหัวของเธอ หลานเทียนเทียนเหลือบมองหยูรันรันแล้วตามการจ้องมองของหยูรันรันในตอนนี้ แน่นอนว่าเธอเห็นฟู่จิงเฉินและเหวินตู้เอ๋อที่ได้เข้าไปในรถแล้วซึ่งอยู่ไม่ไกล ดวงตาของเธอสั่นไหวและเธอก็เข้าใจทันที โอ้ปรากฏว่าเธอหึง หลานเทียนเทียนมองไปที่เหวินตู้เอ๋อที่ยั่วยวนในที่นั่งผู้โดยสารและหรี่ตาลง จากนั้นเธอก็ยืนขึ้นเดินไปที่หลงหงหยุนที่ด้านหลังและยิ้ม หัวหน้าทีมหลงคุณกำลังขับรถอยู่หรือเปล่า หลงหงหยุนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและมองไปที่รถที่อยู่ข้างหลังเขา และเหมิงชีหลานที่กำลังเตรียมจะขึ้นรถโดยไม่รู้ตัว หลังจากช่วงเวลาการติดต่อนี้ เกือบทุกคนในแผนกปฏิบัติการรู้ว่าคนสองคนนี้ได้สร้างประกายไฟที่แตกต่างออกไป การประกาศความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างเป็นทางการอยู่ใกล้แค่เอื้อม ดังนั้นเหมิงชีหลานก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แต่เธอก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว ไม่เป็นไรหัวหน้าทีมหลานฉันจะไม่เป็นไรถ้าคุณต้องการฉัน หลานเทียนเทียนจับมือเหมิงชีหลานเดินไปด้านข้างแล้วกระซิบว่า คุณเหมิงคุณให้ฉันยืมแฟนของคุณได้ไหม เหมิงชีหลานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย หลานเทียนเทียนหัวเราะเบาๆอย่าถ่อมตัวมากนัก เราทุกคนรู้เรื่องนี้โดยปริยาย ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้หมายถึงอย่างอื่น ฉันแค่อยากยืมแฟนคุณ ฉันอยากรบกวนเรื่องคุณฟู่เหมิงชีหลานมองไปที่หลานเทียนเทียนด้วยความตกใจ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอทำตามคำแนะนำของหลานเทียนเทียน และเห็นผู้หญิงยิ้มอยู่ข้างๆฟู่จิงเฉินเธอก็เข้าใจทุกอย่างทันที เนื่องจากเธอยอมรับการรับรองและรวมเข้ากับแผนกปฏิบัติการอย่างเป็นทางการ เธอก็ได้ยินหลานเทียนเทียนและเพื่อนร่วมงานบางคนในแผนกปฏิบัติการเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับหยูรันรันและมิสเตอร์ฟู่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างหยูรันรันและฟู่จิงเฉินจะเต็มไปด้วยความผันผวน แต่ทั้งสองไม่เคยแสดงจุดยืนในบริษัทอย่างเป็นทางการ ดังนั้นแม้ว่าบางคนในบริษัทจะรู้เรื่องนี้ แต่พวกเขาก็ยังระมัดระวังมากเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะฝ่ายปฏิบัติการต่างชื่นชมและเคารพหยูรันรัน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเภทนี้กับบุคคลภายนอก ตอนนี้หลังจากที่เหมิงฉีหลานคิดอย่างรอบคอบแล้ว เธอก็ตอบสนองทันทีจากนั้นยิ้มและพยักหน้า ไม่มีปัญหา เอาเลยหากคุณต้องการความช่วยเหลือจากฉันแค่บอกมา ถ้าคุณเหมิงพูดแบบนี้ ฉันก็มีความโปรดปรานและต้องการความช่วยเหลือจากคุณเหมิง หลานเทียนเทียนยิ้มอย่างลึกลับ ว่าอะไรนะ ได้โปรดคุณเหมิงโปรดไปกับรถของฉันที่หลัง ส่วนรันรันให้เธอนั่งรถคันเดียวกับหัวหน้าทีมหลงเหรอ เมิ่งชีหลานตอบสนองและยิ้ม คุณหลานฉันไม่คิดว่าคุณจะกล้าหาญและมีไหวพริบมากเช่นกัน